ขอบคุณตัวเองที่เลือกฝึกงานที่ ที คิว เอ็ม ครับ เพราะได้มาเจอกับสังคมที่อบอุ่นครับ ขอบคุณตัวเองที่ตื่นเช้ามาทำงานได้ ขอบคุณที่พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังความเห็นของคนอื่นตลอดเวลา ขอบคุณที่กล้าแสดงออก ขอบคุณที่หาอาหารอร่อยๆกิน ขอบคุณที่ตั้งใจครับ และขอบคุณน้ำที่ไปรับไปส่งทุกวัน ขอบคุณคุณลุงรปภที่หาที่จอดรถให้ ขอบคุณพี่ๆที่ให้ความรู้และเตรียมของว่างอร่อยๆให้ครับ และจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง mindset ความคิด การรู้จักตัวเอง การวางตัวให้เหมาะสม การปรับตัวตามสถานการณ์ และการใช้คำพูดให้ดูดีและน่าฟังมากขึ้นครับ สุดท้ายอยากขอบคุณตัวเองที่เติบโตมาอย่างดี และขอบคุณทุกคนที่หมุนเวียนมาเจอพบเจอกันครับ ขอบคุณครับ
ของหนูนะคะก็ขอบคุณตัวเองที่เอ่อเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นแบบไม่ทำร้ายตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีไม่ให้เจ็บปวดจากเอ่อใครแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆที่สอนให้เราโตขึ้นเข้าใจการผิดพลาดในชีวิตสีสันชีวิตอะค่ะ
อืม
อ่าพยายามไม่จมอยู่กับเรื่องในอดีตที่ไม่ดีค่ะแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันที่โอบกอดแล้วก็อยู่ข้างๆในวันที่แย่ที่สุดในชีวิตแล้วก็อยู่ในวันที่ดีเติบโตเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณที่เยียวยาใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นค่ะแล้วก็ทำให้ละลายพฤติกรรมได้ได้ไวแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เรารู้จัก ที คิว เอ็ม มากขึ้นค่ะแล้วก็จะนำเอาความรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่พี่ๆสอนไปปรับใช้อย่างถูกต้องทั้งการพูดการฟังการวางตัวในสังคมแล้วก็ขอบคุณที่เอ่อเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่แบบบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้จักตัวเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกันค่ะ
ก็อยากขอบคุณตัวเองมากๆวันนี้ที่ยังไม่ได้หงุดหงิดอะไรลงไปเยอะแบบไม่ได้หงุดหงิดแต่แบบเบี่ยงออกไปเยอะแล้วก็แบบขอบคุณที่อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นวันที่ happy มากๆได้กินของอร่อยได้เล่นได้คุยกับคนเพื่อนๆได้คุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนว่าแบบเออยินดีที่รู้จักกันนะแบบขอบคุณที่แบบคุยกันหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยได้ฟังเรื่องราวต่างๆก็แบบอยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆเข้าไว้ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนยิ้มเหมือนวันนี้ไว้ ใช่แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่แบบสนิทกันมากขึ้นได้รู้จักคุยมากขึ้นวันแรกก็อาจจะเกรงๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่วันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าได้คุยกันได้ทำอะไรหลายๆอย่างก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่เลือกเข้ามาบริษัทให้ได้ฝึกงานด้วยครับแล้วก็ ถ้าเข้ามาก็จะขอแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่สิ่งที่ได้จากวันนี้ก็แบบจะนำไปปรับใช้ให้แบบ พัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้เป็นคนอาจถ้าเป็นคนใจร้อนก็แบบพัฒนาให้มันเย็นขึ้นกว่านี้มีเหตุผลรับฟังคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไว้เจอกันใหม่ครับ
อืมน่ารักอ่ะปรบมือ
ของหนูสั้นหน่อยนะคะ ทุกคนดูเขียนยาวหมดเลย
อ๋อ
ก็แบบขอบคุณตัวเองก่อนก็คืออยากจะขอบคุณตัวเองมากเลยที่วันนี้สามารถแบบกล้าพูดเรื่องแม่ได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่แบบไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแล้วเพราะปกติ เอ่อจะไม่สามารถพูดเรื่องแม่ได้เลยเพราะว่าถ้าพูดแล้วแบบมันจะมีความดาวมากแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกพูดแล้วมันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ดาวเราแบบ เอ่อเข้าใจในทุกคนที่แบบเจอสถานการณ์เดียวกับเราก็รู้สึกว่าแบบตัวเองเก่งมากที่แบบพูดได้ แล้วก็ชื่นชมก็คือรู้สึกว่าตัวเองเก่งมากเลยวันนี้ที่ตื่นมาทำงานไหวเพราะว่าเมื่อวานนอนไปน้อยมาก <laughs> แต่ว่าก็ยังตื่นมาได้แล้วก็แบบ รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากที่วันนี้ดูพูดคุยกับเพื่อนได้มากขึ้นแบบถ้าครั้งที่แล้วอาจจะแบบดูพูดเยอะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ดูสนิทกับเพื่อนขนาดนั้นแต่ครั้งนี้เหมือนได้ทำความรู้จักเพิ่มมากขึ้นก็รู้สึกดีใจมากเลยที่แบบ ได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่จอยพี่ตีพี่แอมพี่เบลนะคะที่แบบดูแลพวกเราได้ดีมากๆแล้วก็ทั้งให้คำแนะนำเอ่อสอนเรื่องต่างๆให้เรารู้แล้วก็แบบ
ค่ะ
เอ่อเหมือนอนาคตแบบว่าเราควรไปในทิศทางไหนเหมือนแนะนำได้ดีมากก็ขอบคุณค่ะ สิ่งที่จะนำไปใช้ก็คือแบบสิ่งที่พี่จอยสอนมาทั้งหมดวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ ตัวเองหรือว่าแบบการใช้คำพูดหรือว่าเรื่องต่างๆก็แบบจะนำไปปรับใช้ในการทำงานแล้วก็ อาจจะไม่ต้องแค่ในสถานที่ทำงานก็อาจจะแบบทุกที่ก็สามารถแบบว่าปรับ เนื้อเนื้อหาที่เรียนวันนี้แบบเข้าไปในใช้ในชีวิตประจำวันได้ขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณตัวเองค่ะที่เข้มแข็งแล้วก็ออกมาทำอะไรแบบนี้ทั้งที่ไม่เคยคิดว่าเออจะมาทำอะไรแบบนี้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ ขอบคุณที่ตัวเองลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาที่นี่เพราะว่าอาทิตย์นี้ที่มหาลัยอะยุ่งมากทั้งสอบ
อืม
present อะไรเงี้ยค่ะก็เออเออก็ก็เก่งเนาะยังมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณเพื่อน ที่ตัดสินใจมาที่นี่ด้วยกันค่ะแล้วก็ ทำให้หนูรู้สึกว่าเออมีอะไรก็หันไปเอ้ยยังเจอกันเอออะไรอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่ อืมก็ใจดีหนูก็รู้สึกว่า เออก็ดีนะที่มาเจอกันเนี้ยค่ะใช่แล้วก็จากที่เรียนวันนี้นะคะก็ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเอาไป ทำให้รู้ว่าเออลักษณะคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ทำให้รู้วิธีเข้าหาเขาใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อยากขอบคุณตัวเองที่ตื่นเช้าทั้งที่บ้านก็ไกลมากแล้วก็ต้องนั่งรถประจำทางมาอีกก็ขอบคุณมากที่มาตลอดแล้วก็ไม่เคยมาสาย
อืม
แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่รู้จักหน้าที่ตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ยังมีแรงแต่งหน้ามาตอนเช้า ก็ขอบคุณจริงๆเพราะหนูตื่นตั้งแต่ตีสี่เพราะบ้านหนูไกลมาก
อืมอืม
แล้วก็ ขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยตื่นสายเลยในเวลาที่เราต้องมีหน้าที่หรือทำอะไรที่ มันมีเวลาจำกัดค่ะแล้วก็ส่วนขอบคุณอื่นๆก็คือขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็สนุกมาที่นี่ก็ไม่เหงาเลยแล้วก็ไม่เครียดเลย เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเครียดมากกดดันมากก็เลยแบบว่ากลัวๆอยู่แรกๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะที่แบบว่าไม่เคยกดดันเราเลยแล้วก็น่ารักมากๆมีขนมให้กินตลอดแล้วก็อร่อยด้วย
อืม
แล้วก็วิธีปรับใช้นะคะก็คือปรับเรื่องการพูดคุยค่ะการกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็น้ำเสียงสีหน้าหรือบุคลิกอะไรต่างๆก็จะเก็บประสบการณ์ทุกอย่างที่ได้จากที่นี่ไปปรับใช้ในชีวิตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตัวเองที่วันนี้ไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณที่ ดูแลตัวเองได้ดีค่ะเพราะหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็ไม่มีญาติไม่มีเพื่อนที่นี่เลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่อยู่คนเดียวได้ดีค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าถึงแม้มีเรื่องอะไรมากมายในชีวิตก็ ก็ผ่านไปได้ในทุกๆวันค่ะแล้วก็ ขอบคุณที่พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุดเท่าที่ตัวหนูจะทำได้ค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แชร์ประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้หนูแบบรู้ว่าเออแต่ละคนก็มีมุมแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆที่มาให้ความรู้เรื่องแบบว่าเกี่ยวกับการสื่อสารกับคนอะไรเพราะบางทีหนูก็อาจจะไม่รู้ในมุมนี้อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าได้ฟังแล้วก็อืมแบบ อาจจะได้อาจจะได้ไปใช้ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้ปรับใช้ไหมคะ ปรับใช้นะคะก็ จะเป็นเรื่องการแบบพูดคุยหรือว่าการที่พี่สอนมานะคะก็เอาไปคุยกับ ผู้ใหญ่เพราะหนูก็เพราะหนูก็คุยกับผู้ใหญ่แต่หนูก็ไม่รู้จะเข้าหาผู้ใหญ่ยังไงหรือว่าแบบเออเพื่อนวัยเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
ก็จะเอาไปปรับใช้ในในเรื่องตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณ